บลูพงศ์ทิวัตถ์ตอบชัดสถานะมิย่าหลังถูกจับตา ยันไม่ซีเรียสคนจับจิ้นฮือฮาสุดๆ เมื่อจู่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพีททองเจือ ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวมิย่าทองเจือ ซึ่งข้างตัวก็ได้มีนักแสดงหนุ่มหล่อบลูพงศ์ทิวัตถ์ร่วมเฟรมอยู่ด้วย พร้อมข้อความว่าสรุปใครเขินก่อน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับต่างจับจิ้น ล่าสุดบลูพงศ์ทิวัตถ์ได้ออกมาพูดเคลียร์ประเด็นที่หลายคนต่างจับจิ้น พร้อมเผยสถานะว่าตอนนี้โสด 100%ตกใจไหม โดนโยงความสัมพันธ์กับมิย่า ผมก็ไม่ถึงกับตกใจก็เฉยๆครับ แล้ววันนั้นที่เขายื่นให้ผมดู ผมก็ทำงานอยู่ด้วย ผมเห็นแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไร แล้วตอนนี้เราโสดไหม ตอนนี้โสดครับ โสด 100% เลยครับ คือเหมือนจริงๆ ตอนนี้สนุกกับการทำงาน จอยมากๆกับการทำงาน ก็อยากจะทำงานให้เต็มที่ก่อน แล้วก็รู้สึกว่ารอให้โตขึ้นกว่านี้อีกนิดดีกว่า แล้วเราพร้อมทุกอย่างที่จะดูแลคนอื่นได้แล้ว เราค่อยคิดที่จะมีแฟนครับ สาวๆอกหักค่อนประเทศแล้ว คือไม่ผมขอโฟกัสกับการทำงานก่อนยังสนุกครับ